พระอินทร์แปลงครับทุกคน จากเวียงจันทน์นะนี่อยู่ที่วัดเสนาสนาราม วรราชวรวิหารทุกคนพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่ภูวารีสอร์ทตรงหน้าสถานีรถไฟอยุธยาทุกคนแต่ความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์ของพระอินทร์แปลงเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมากทุกคน ใครมาอยุธยาแล้วเนี่ยไม่มาวัดนี้ถือว่าน่าเสียดายมาก แล้วก็มีวิหารพระนอนติดกันเลยฮะทุกคนนี่ฮะตรงนี้จะเป็นวิหารพระอินทร์แปลงนะฮะถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะเป็นวิหารพระนอนนะฮะแล้วก็พระพุทธอุปถัมภ์ด้วยทุกคนจ้ะนี่ฮะติดกันเลย นี่พระอินทร์แปลงจะมีประวัตินะฮะมาจากเมืองเวียงจันทร์ปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับทุกคน
พระนอนไหว้ต่อครับ
นี่ฮะ นี่วัดพระนอนจะอยู่ตรงฝั่งด้านหน้านะครับ
พระนอนอย่างนี้นะครับคือ
นี่คือต้นโพเจ็ดสีไม้มงคล พระนอนจะอยู่ด้านขวามือนี่ติดกันเลยทุกคนกับ
ได้ได้ได้มาก่อนติดกัน
นะฮะ ติดกันเลยทุกคนมานี่คือพระอารามหลวงชั้นเอกที่ทุกคนต้องนึกถึงเวลามาอยุธยานะฮะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวเราพามาดู ไม่ไกลจากเอ่อภูวารีสอร์ทนะฮะนั่งเรือมาข้ามฟากมาตลาดเจ้าพรหมเดินมาหน่อยเดียวทุกคนจ้ะนี่ฮะนะฮะวันนี้อาจจะพาฝนมาด้วยทุกคนนี่ฮะนะครับ
พระนอนครับ
นี่จ้ะ
พระนอน
นี่นี่ฮะนี่พระพุทธอุปถัมภ์อยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ฮะ
ครับพระรูปสวยมากเลยรอห้าเข่า
นะครับนี่ฮะสวยงามงดงามมากนะครับคืออยากจะบอกว่ามาอยุธยาทุกคนอาจจะนึกถึงวัดใช่ไหมวัดราชบูรณะวัดมหาธาตุเศียรพระพุทธรูปในรากไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะนอกนั้นก็วัดเยอะแยะอีกต่างหากวัดชัยวัฒนารามอนุสาวรีย์พระนเรศวรพระสุริโยไทยเยอะมากเมืองกรุงเก่านะฮะของเราแต่ก่อนนี่ฮะที่บอกจิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็นลักษณะแบบ mural paintings inside พระอุโบสถทุกคนนี่ฮะเป็นภาพวาดนะฮะนี่พระองค์ท่านรอสี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะกำลังทอดพระเนตรสุริยะสุริยคราสนะฮะก็จะเป็นเอ่อเป็นซีนนะฮะเป็นฉากซีน The King มงกุฎนะฮะนะฮะรามา the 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 Fourth ทุกคน who established วัดเสนาสนารามแห่งนี้ก็คือเป็นผู้ทรงพระองค์เป็นผู้สถาปนาวัดนี้นะฮะทุกคนเนี่ยเป็นภาพที่เขาใช้อธิบายคำว่า looking at eclipse of the sun ก็คือดูสุริยคราส through tele telescope ทุกคนเห็นไหมใช้กล้องส่องทางไกลด้วยทุกคน The background was represent นะฮะ background ก็จะเห็น represent the scenery of the royal palace ด้วย ก็คืออยู่ในวังวัดพระศรีรัตนศาสดารามทุกคนนะฮะโอเคเลยเนาะ อืมส่วนในอุ้ยมีการบรรยายตรงนี้ทุกคนต้องมาวัดนี้เลยทุกคนจะสวยงามมากพระอุโบสถ เนี่ยฮะพระอุโบสถหลังนี้เลยที่มีนะฮะภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังของในหลวงรัชกาลในยุคของรห้าแต่ว่ามีอยู่ภาพหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากก็คือหนึ่งเดียวในโลกเลยหาชมยากมากที่นี่เท่านั้นที่สมเด็จพ่อก็คือของพระองค์ท่านนะนะฮะรัชกาลที่สี่ดูทอดพระเนตรนะครับ ทอดพระเนตรสุริยคราสนะฮะ background พระบรมมหาราชวังฮะทุกคน เนี่ยเราเดินออกไปก็จะเป็นพระราชวังตำหนักพระราชวังจันทร์ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรเคยมาประทับที่นี่ตอนสมัยพระองค์ท่านเป็นพระมหาอุปราชาหัวเมืองนะฮะพิษณุโลกแล้วก็กลับมากรุงศรีก็มาประทับที่นี่ด้านหน้าเลยทุกคนนะฮะ เป็นวังจันทร์ฮะ นะฮะเรามาดูประวัติตรงนี้ก็ได้ฮะวัดเสนาสนารามนะฮะพระอารามหลวงชั้นเอกชนิด ราชวรวิหารทุกคนนี่ฮะพระอินทร์แปลงที่เราไปมานะฮะแล้วก็พระนอน นะพระพระพุทธอุปถัมภ์ถูกไหม พระสัมพุทธมุนีอยู่ในอุโบสถที่มีภาพวาด นะ mural painting เอ๊ะพระปางพระปางป่าลีไรเรายังไม่เห็นทุกคนกับพระนิรันตรายเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเรามาอีกเนาะ อ่า ทุกคน นี่ฮะ
นี่พระปางอยู่
อยู่ตรง
อุ้มอยู่ครับนี่
อ่านี่พระพุทธอุปถัมภ์ใช่ใช่อยู่ในวิหารพระพุทธไสยาสน์
อ่าพระพุทธ ได้ครับอยู่ทั้ง
เนี่ยฮะออกมาตรงนี้ปั๊บใช่ไหมทุกคนนี่ พระตำหนักวังจันทร์เกษมซ้ายมือ นะฮะสองแถวไปวัดไก่ตุ้งไก่เตี้ยวัดชัยวัฒนารามถึงกันหมดเลยสิบบาทตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดเราไปนิดเดียวใช่ไหมจะเป็นสี่แยกไฟแดงทุกคนก็จะเป็น ไปทางวัดอุทยานประวัติศาสตร์ได้เลยทุกคนวัดราชบูรณะวัดมหาธาตุตรงนั้นนะฮะหรือจะตรงไปวัดหน้าพระเมรุโอ้ยไกลฮะทุกคนเดินนิดเดียวจริงๆ ต้องหัดเดินไม่นั้นจะหลงจะแบบมาก็จะไม่ทรงจำอะไรเกี่ยวกับความเป็นอยุธยากรุงเก่านะฮะ วัดแม่นางปลื้มก็ไปได้วัดเชิงท่าตามรอยอเจ้าอย่างที่บอกนะฮะอุ้ยต้องพูดย้ำๆให้ทุกคนเห็นภาพใช่ไหมหรือจะตามรอยลิซ่าอ่า นะครับไปวัดแม่นางปลื้มแต่ถ้าวัดสามปลื้มนี่คนละวัดกันนะฮะทุกคนวัดสามปลื้มกับแม่นางปลื้มคนละวัดกันฮะ เรากำลังเดินไปตลาดเจ้าพรหมแล้วก็ข้ามเรือ อ๋อตรงนั้นมันมีคาเฟ่ Little Leaf ใช่ไหมรู้จักกับ Little Leaf Cafe เราไปดีกว่าเพราะว่าชื่อน่ารักมากนี่ก็เป็นแม่น้ำป่าสักเป็นอีกวัดหนึ่งวัดปราสาททุกคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่วัดปราสาทวัดปราสาทอยู่ตรงนี้อันนี้เรียกว่าวัดเอ่อวัดมณฑปทุกคนนี่